สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของเสือตกถังพลังเงินดีที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ @บนดินแผ่นฟ้าค่ะ แล้วก็ยังมีของอาคนวันอังคารนะคะ เลขติดล่างเนาะส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของรัชนกมีโชคชุดอาบนค่ะปากกาสีแดง แล้วก็ยังมีดับของกบเคโรค่ะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสี่ เลขรองให้เลขแปด เจาะข้อมูลชุดสามตัวก็จะให้ เก้าสี่แปด สี่สามเจ็ด สองแปดเจ็ด เจ็ดสี่สอง ห้าแปดสอง แปดสองสาม สามแปดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่สามนะคะ ส่วนเจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมี สี่แปด สี่สอง แปดสอง แปดหนึ่ง สองสาม แปดสี่ สี่สาม แปดเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามเจ็ด แล้วก็สามสี่ อ่า ชุดข้อมูลสองตัวบาง อ่า บางตัวก็จะเป็นตัวกลับนะคะ ใครชื่นชอบยังไงแอดก็หามาแบ่งปันให้แล้ว อย่าลืมมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณของเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของลือลั่นสนั่นเมืองกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดล่างตรงๆของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้ให้มาสี่คู่ชุดก็จะมี ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า สี่เก้า แล้วก็ สี่ห้า นะคะ ส่วนข้อมูลชุดเต็มแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของ @เฮงเฮงนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาค่ะก็แต้มสองอ่าประธานโทษค่ะแต้มศูนย์ก็เข้าไปอยู่สลากออกสองแปดรวมกันได้เลขศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ก็ข้อมูลชุดล่างของเขาเหมือนเดิมค่ะเราก็มาดูชุดแต้มหนึ่งกันก่อนตัวเจาะจะมีสองเก้า แปดสาม เก้าสองตัวเจาะแต้มสองก็จะมีศูนย์สอง สองศูนย์ ห้าเจ็ด แปดสี่ เก้าสาม ตัวเจาะแต้มสามก็จะมีศูนย์สาม ห้าแปด หกเจ็ด เก้าสี่ ตัวเจาะแต้มสี่ก็จะมีศูนย์สี่ สองสอง ห้าเก้า หกแปด ตัวเจาะแต้มหกก็จะมีสองสี่ หกศูนย์ แปดแปด เก้าเจ็ด ตัวเจาะแต้มเจ็ดก็จะมีศูนย์เจ็ด ห้าสอง แปดเก้า แล้วก็เก้าแปดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าของ @เฮงเฮงจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของคนวันอังคารเป็นเลขติดล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับเลขสองนะคะ สลากออกสองแปด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขติดล่างของคนวันอังคารให้เลขหก เลขเก้า เลขสาม แล้วก็เลขห้า ส่วนที่เป็นชุดข้อมูลเลขดับแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของชุดทะเลใจ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มานะคะก็ เข้าไปอยู่เนาะสำหรับหกเจ็ดนะคะข้อมูลชุดบนสลากออกแปดหกเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของทะเลใจ เลขเด่นของเขาจะให้เลขแปดกับเลขเจ็ด ตัวเจาะข้อมูลสามตัวก็จะมีแปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า เจาะข้อมูลชุดสองตัวจะมีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้า แปดเก้า สองเก้า เจ็ดแปด ส่วนตัวเน้นล่างของเขาจะเน้นไปที่เจ็ดแปดกับแปดเก้านะคะก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อเนื่องไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของสิบบนกับหน่วยบนของ @pimmy แนวทางงวดนี้นะคะชุดสิบบนให้เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสาม ส่วนหน่วยบนของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขสี่ ส่วนแนวทางงวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลของเขาเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะแอดก็ขอบคุณของ @pimmy ด้วยค่ะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของแอดบนดินแผ่นฟ้าที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ก็ของเขาไม่มีเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะที่ให้มา ใครชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของแอดบนดินแผ่นฟ้าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นดับของกบเคโร จะเป็นดับหลักร้อยของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของกบเคโรให้เลขสี่ ส่วนต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของกบเคโร แนวทางงวดนี้ให้เลขสาม ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขแปด ใครชื่นชอบอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อน แอดก็ขอบคุณของกบเคโรด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของญาณทิพย์กันบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับบนทุกหลักของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา สลากออกแปดหกเจ็ดนะคะ ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักนะคะ ของญาณทิพย์ให้เลขศูนย์ ผลงานสถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้หลุดไปหนึ่งงวดที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดนะคะ ต่อมาจะเป็นดับขาดล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา สลากออกสองแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างทุกหลักของญาณทิพย์ วี ไอ พี ให้เลขแปด ผลงานสถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ก็หลุดไปหนึ่งงวดเหมือนกันนะคะ ที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของแอด pimmy กันเลยค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นดับหลักสิบบนของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขสี่มา สลากออกแปดหกเจ็ดนะคะ หลักสิบออกเป็นเลขหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบบนของแอด pimmy ให้เลขเจ็ด ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของแอด pimmy แนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขหกกับเลขเจ็ดนะคะ ก็ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลย ส่วนชุดดับบนดับล่างแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของดับรัชนกมีโชค จะเป็นชุดดับบนทุกหลักของเขา อันนี้จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ตัวสีดำแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบหา รับชมเพิ่มเติมได้ทางช่องของเราเลย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับบนทุกหลักของรัชนกมีโชคให้เลขสี่มา สลากออกแปดหกเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของรัชนกมีโชคให้เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณของรัชนกมีโชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ